เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม วันนี้อยู่กับเกมคาโตะเหมือนเดิมนะฮะ part ที่ 5 ละ chapter 3 อยู่เลย มีกี่ chapter ไม่รู้เนี่ย ไป ลุยกันต่อฮะ ก็จาก part ที่แล้วเราก็ มุดทางเดินใต้ดินนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาละ แล้วก็ ไม่สามารถกลับไปได้แล้วเนาะ ไหนดูซิ มี map อันนี้เพิ่มขึ้นมา อันนี้เขาว่าไง ผิวปากอย่างเดียว ฮูก อ๋อ เธอพูดถูก เธอพูดถูกตลอด นั่นแหละ ฉันหลงทาง ใช่ไหม Chirp lost his sapling เดี๋ยวไม่ให้ Chirp นี่คือตัวเมื่อกี้ป่ะ ตัวนกฮูกป่ะ เออ น่าอับอายจริงๆ อ๋อ Chirp คือตัวมันเอง ตัวมันเอง เอ๊ะ หรือว่าหนอน ไม่รู้นะฮะ Replace sapling with it ชี้ข้างใน เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่ sapling นี่น่าจะเป็นต้นไม้ ต้นไม้อะไร เข้าไปแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าเรา เข้าไม่ได้ โอเค ต้องเข้าทางเดิม เข้าทางขวานะฮะ <coughs> Chirp นี่คือ Chirp นี่คือหนอนนี่ไหม ผมพยายามเอา <coughs> เจ้าหนอนนี้ออกมาก่อนนะฮะ เจ้าตัว อ้าว เจ้าหนอนน้อย โอเค ไปละ โอเค ทีนี้ก็เป็นเราหาทางไปที่เดียวกับน้องหนอน ไป <coughs> ชุบชับ ชุบชับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ ปรบมือ โอเค ได้ลูกศรว่าให้เดินขึ้นไปข้างบนนะฮะ <coughs> เอาล่ะ ทางไหนที่มาต่อได้บ้างเอ่ย ทางนี้เหรอ ไปดูก่อนมีป้าย ป้ายบอกว่า อย่ายอมแพ้ โอเคฮะ ตรงนี้คือทางออกเนาะ สีเขียวคือทางออกใช่ไหม น่าจะใช่ นี่ไง โธ่ ง่ายนิดเดียว อ้าว เข้าไปแล้ว เอ๊ะ โอ้ ดินแดนใหม่ เดี๋ยว โอเค ดินแดนแห่งเขาวงกต <coughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่า วางยังไง โอเค เดี๋ยวต้องวิ่งสำรวจอีกนะฮะ โอ้โห ตายละ หนักเว้ย หนัก part นี้น่าจะหนัก part นี้น่าจะหนักมาก <coughs> น่าจะอันนี้นะ อ่ะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวไปหาคำใบ้ก่อนเดี๋ยวครับ โอเค เดี๋ยวไปหาคำใบ้ก่อน นี่อะไรเอ่ย Broken Stone หินที่แตก มีเหมือนสัญลักษณ์อยู่ อ๋อ สัญลักษณ์ โอเค สัญลักษณ์แบบนี้เหมือนเห็น ในแมป อ๋อ เป็นสัญลักษณ์ของแมปนี้เหรอครับ โอเค วิ่งไปทาง ข้างบนต่อ เอ๊ะ สัญลักษณ์แบบเดิม อย่างนี้เหรอ เนี่ย มาอยู่ใกล้กันละ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยววิ่งสำรวจก่อน ชิบหาย ยุ่งละ จากต้นไม้ไปด้านซ้าย สัญลักษณ์อีกแล้ว เดี๋ยวค่อยคิดนะฮะ หาข้อมูลก่อน ตรงนี้รากไม้แล้วก็ เป็นเหมือนตอไม้เก่าเหรอ ตอไม้เก่า ซากต้นไม้เก่า โอเค แล้วก็ โอเคยังไม่สุด ไปซ้าย ลองดูซ้าย <coughs> ไปขวา ไหนดูซิ ตรงนี้ก็รากต้นไม้ รากต้นไม้ยาว น่าจะต้องใช้สัญลักษณ์นั่นแหละครับ ต้องใช้สัญลักษณ์แต่ว่า ดูก่อนนะ สัญลักษณ์อันนี้ต่อกับอันนี้ป่ะ เดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อย ตรงไหนได้บ้าง โอเคต้องไปล่างเลย เดานะฮะเดาล้วนๆ โอ้เกมมัน puzzle หน่อยนะมันก็ เดายากหน่อยแล้วทำไมป่ามันทึบขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ย อ่ะอันเนี้ยประกบกันละ ถ้าลองเอาสองอันนี้มาประกบกันอีก อย่างนี้ เฮ้ยได้จริงๆนี่ไงอ๋อ ได้เป็นสัญลักษณ์แล้ว ให้ประกอบเป็นรูปนี้ใช่ไหม เป็นสามง่ามข้างบนสามง่ามข้างล่าง เอาใหม่ดิขอดูใหม่อีกที สามง่ามข้างบน สามง่ามข้างบนกับสามง่ามข้างล่างอ่ะ ด้านล่างรู้สึกจะ ขายาวๆหน่อย แต่นี้มันไม่ต่อกันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฝากไว้ อย่างนี้ปะ อย่างนี้ปะ ตรงไหนนะอันนี้นี่ ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่แสดงว่ากลับหัว ไม่ใช่แสดงว่ากลับหัวครับ งงไปหมดละ อย่างงี้ปะ เออ โอเค ตอนนี้อยู่ไหน โอเค อยู่ฝ่ายซ้ายบน ใครเอ่ย หลับด้วย สวัสดีค่ะ จิ้ม หืม หืม โอ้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  โอ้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 สะดุ้ง สะดุ้ง เล่เล่โวโวโวบาบาบารู ดีขึ้นเยอะเลย เกือบจะลืมวิธีพูด <laughs> เกือบจะลืมภาษาพูดไปแล้ว อ๋อ ใช้ชีวิตโดดเดี่ยว Mother isn't much born cause แม่พระแม่ไม่ค่อยพูดกับเขานะฮะ เป็น Watcher เขาคือ Watcher ฉันคือ Watcher แล้วก็น่าจะได้รับ สัญญาณอะไรวะ จากป่า กำลังเรียกเพื่อนเหรอ เล่นแบบขี้เกียจแปลฮะ อ่านเอา <coughs> เธอเจอกับเพื่อนหรือยัง พระแม่จะต้องเลือกให้กับ Messenger คุยกันยาวมาก Life Action Carpet Entry Forest Boring New Growth คนนี้เอาต้นอ่อนมาให้อะ Sapling <coughs> ควันจากต้นไม้แม่ Mother นี่เป็นต้นไม้แม่แน่เลย ต้นไม้แบบต้นไม้ใหญ่อะ บอกว่าพอต้นไม้แม่เนี่ย Mother Tree นี่โตถึง เท่าไหร่นะ โตถึง 2,000 ปี ก็ ไหม้ฮะ เกิดเป็นไฟป่า แต่ว่าละอองนี่จะกระจายไปทั่วทำให้เกิดเป็นป่า ใช่ป่าวะ รู้สึกจะประมาณนี้นะ แล้วก็พวก Messenger ก็คือ ไปหา Sapling มาได้ แนะนำตัวครับ อันนี้พวกนี้แนะนำตัว พวกนี้คือ messenger คนที่แบบว่า ไปเก็บ sapling อ่ะ ต้นอ่อน ต้นกล้าของต้นไม้แม่มา Mother Tree <coughs> หลังจากที่เนี่ยต้นอ่อนได้ถูกวางไว้ Mother will choose จะเลือกแค่หนึ่งต้น ที่จะเติบโตขึ้นเป็น Mother Tree ครั้งหนึ่ง ส่วน Watcher ก็ทำหน้าที่ปกป้องต้นไม้ให้โตต่อไป โอเค แล้วไงต่อ <coughs> อ่ะ เจออีกคนละ Chirp คือตัวนี้จริงๆด้วย Chirp คือ นกฮูก โอเค ทุกคนมากันพร้อมแล้ว ไปเก็บ sapling กัน ไปเก็บต้นกล้า <coughs> ถึงเวลาตื่นแล้ว มากันครบแล้ว แล้วก็ Watcher ก็อยู่ มา ปักดูว่าจะขึ้นไหม โอ้ มีสีส้ม สีม่วง อันนี้สีเขียว เฮ้ย นั่นมันที่เราให้เขาไปนี่หว่า เนี่ย ดอกนี้ที่เราให้เขาไปเนี่ย ลิลลี่ Ghost Lily นะ ดูซิว่าดอกไหนจะโตนะฮะ ดอกที่เราให้หรือเปล่านะ โอ้ Ghostly Glow เป็นต้นที่แปลกมาก <coughs> แต่ว่า Mother ได้เลือกแล้ว ฮะ โอ้ ฮะ เรียบร้อยฮะ นี่คือ Mother Tree ต้นใหม่ ถูกต้องไหม โอ้โห ต้นไม้จิ๋วนี่ เหมือนจะโตขึ้นนิดนึง โอเคฮะ ก็พักไปเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับคาโตะ part ที่ 5 นะฮะ ก็เป็นไงฮะ ชอบกันไหม คอมเมนต์ได้นะฮะ พูดคุยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบายครับ